ครับแล้วเรามาดูอนุกรม สี่ แผงโพลีสามร้อยสี่สิบ วัตต์เท่ากันครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น โพลีแล้วนะครับ โมโนอยู่ตรงนู้นนะครับ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เราสลับสายมาเป็นโพลีละสี่แผงนะครับ วางแนวประมาณนี้ นะครับ มาดูกระแสกับรอบของปั๊มตัวเดิมนะครับ ที่ test เมื่อกี้ เวลาต่างกันประมาณสัก ยี่สิบ นาทีได้นะครับ ตอนนี้ รอบ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รอบครับ ซึ่งใกล้เคียงกับเมื่อกี้ สามพันสองร้อย ที่หนึ่งนะครับ อันนี้ ผลิตไฟได้ที่ ห้าจุดแปด แอมป์นะครับ แล้วก็จำนวนวัตต์ แปดร้อยหก วัตต์นะครับ อันนี้อนุกรม สี่ แผงนะครับ ได้โวลต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า โวลต์นะครับ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบแปด ประมาณนี้ครับ มาดูปริมาณน้ำครับ ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็ถือว่าแรงใช้ได้ นะครับ ซึ่งดูแล้ว ต่างกันหลักศูนย์จุดนะครับ ไม่ไม่ถึง ขนาด หนึ่ง แอมป์ประมาณ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม แอมป์ที่ที่ผลิตไฟฟ้าได้แตกต่างกันระหว่างโพลีกับโมโนนะครับ ซึ่งมองแล้วถ้าในราคาที่เท่ากันความคุ้มทุนนะครับ นะครับ ประกอบกับเมืองไทยนะครับ เป็นเมืองที่ร้อนอ่าเราก็ถอดโชว์น้ำกันหน่อย นะครับโอ้ย ดูครับ พื้นที่จำกัดนิดนึง โอ้มาดูปริมาณนะ นี่ก็โพลีนะครับ พุ่งไกลเลยทีเดียว โอเคนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เรามาดูครับ เพราะว่าในเมืองไทยเนี่ยครับโดยโดยความสามารถของโพลีและโมโน นะครับ โมโนเหมาะแก่เมืองหนาวนะครับ ในประมาณที่ที่ คืออากาศ ต่ำกว่า ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ โมโนจะทำงานได้ค่อนข้างจะดีนะครับ กว่าโพลี นะครับ แต่ในเมืองร้อนอย่างประเทศไทยนะครับที่อุณหภูมิสูงกว่า ยี่สิบเจ็ด องศาแน่นอนนะครับ ฉะนั้นในสภาวะที่แดดแรงๆนะครับ โพลีจะผลิตกระแสไฟฟ้าได้ได้ดีกว่า สังเกตที่ฟาร์มผลิตไฟฟ้านะครับ ของประเทศไทยจะเป็นโพลีซะส่วนใหญ่เลย หรือเกือบทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ